มื้อสุดท้าย
เฮ้ยไม่ใช่มื้อ
<laughs> อาหารหลัง dive สุดท้าย อาหารมื้อสุดท้ายฟังดูดีขึ้นมาทันที ไหนดูนี้มีอะไรบ้างครับมีอะไรบ้างต้อมมีอะไรให้กินบ้างเนี่ย
มีข้าวหมกไก่ไก่ทอด
ครับ ครับ
น้ำแข็งเปล่า
ไม่ใช่ละ <laughs> น้ำแข็งเปล่านั้นมีทุกมื้อแล้วต้อมต้องเปิมต้องปลาย มดเป็นไงคะตื่นเต้นหรือเปล่าตื้นตันหรือเปล่า รู้เอางี้ดีกว่าสารภาพดีกว่ามึงรู้ตอนไหนดีกว่า
ตอนที่น้อยลากไป
อ๋อ ก่อนหน้านั้นหัดใส่ใจสิ่งรอบข้างบ้างเพื่อนหัวเราะกันแทบตาย
กินอะไรเยอะแยะวะเต๋อ สองสามจานแล้ว
ผ้า มดเอาผ้าออก
เอาไก่แบบ
สปายตั้งแต่ขณะนี้เวลากี่โมงคะพี่เอ๋
เนื้อไก่แบบ
เท่าไหร่นะ
เที่ยง15 นาที
เที่ยง15 นาทีเราก็เริ่มเผาหัวด้วยสปาย wine cooler ก่อน พี่ปั๊กกระดกให้ดูหน่อยดิ หลอดเจิด <laughs> ใช่เลยเป๊ปซี่มงเป๊ปซี่เมกนะจุดนี้ไม่ต้องการละ เพราะเราเหนื่อยมากนะคะกับ dive สุดท้ายของวันสุดท้ายนะคะเดี๋ยวเราก็จะ ย้ายไปขึ้นป่าตองกันคุณอุ้ยคะแนะนำหน่อยค่ะวันนี้เรามีอะไรกินบ้าง
ผมเป็นหวัด
คุณรู้ ก็ผมรู้แล้วค่ะว่าคุณเป็นหวัด มีไก่ทอดนะคะมีน้ำจิ้มไก่นะคะ ข้าวหมกไก่ ข้าวมันไก่ แกงจืดแล้วก็ผักสด
เจออาหารแบบนี้ก็คิดถึงภรรยาเลย
ภรรยาชอบเหรอคะ
ภรรยาชื่อไก่
ตาแวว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 ดูคิดถึงเมียตลอดเวลาน่ารักจริงๆ
เพิ่งคิดถึงตอนเจอข้าวมันไก่เลยนะ
<laughs> กุ๊กไก่ได้ยินของเปรม
ล้อเล่น
ที่รักคะที่รักกินอะไรอะคะ
กำลังกินอยู่
ไหน ดูเต็มไปหมดดูซากเซิร์กใครหาซี่โครงหมูไม่เจอก็กรุณาตามล่าหาได้ในจานเต๋อนะคะ
เอาหมูกินต้นหอมด้วยเหรอ